สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิวพร กระแสผล กำลังศึกษาอยู่ ชั้นปีที่ สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชาโลหะการนะคะ ชื่อเล่นว่าฟิล์มค่ะ ความรู้สึกแรกที่ได้ยินชื่อตัวเองถูกประกาศว่าผ่านการคัดเลือกรอบแรกของโครงการ ChulaEngineering Ambassador นะคะ พูดตรงๆเลยว่าหนูงงมาก เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านการคัดเลือกค่ะ แต่ก็รู้สึกดีใจมากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คิดต่อว่าหนูต้องทำตามสิ่งที่หนูพูดออกไปเนี่ยให้ได้เป็นจริงมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือหนูจะพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราค่ะ สิ่งที่หนูคาดหวังจากโครงการนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ประสบการณ์อันมีค่าที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้ แต่รวมถึงการเตรียมความพร้อม การพัฒนาศักยภาพตนเอง ทั้งด้านบุคลิกภาพ วิชาการ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และรวมไปถึงทัศนคติทางด้านต่างๆ ให้สมกับเป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกค่ะ สำหรับสิ่งที่หนูอยากทำให้คณะสีเลือดหมูของเรานะคะ หนูอยากเป็นต้นแบบในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนิสิตทุกคนค่ะ หนูอยากให้คนภายนอกมองว่านิสิตคณะวิศวกรรมของเราเนี่ยไม่ใช่แค่มีความรู้ทางด้านวิชาการอย่างเดียว แต่เป็นกลุ่มคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพความรู้ความสามารถ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานเป็น ทำงานเป็นระบบ ตั้งแต่คิดเป็น ลงมือปฏิบัติเป็น แก้ไขปัญหาได้นะคะ ความประทับใจแรกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งแรกที่ทำให้คนภายนอกได้สัมผัสและได้รับรู้ถึงความเป็นนิสิตรั้วสีชมพูคณะสีเลือดหมูของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ไว้ว่าการที่เราจะพัฒนาคณะเนี่ย เราไม่ได้ใช้บุคคลเพียงแค่ สอง สิบสอง หรือ ยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้น แต่เราต้องการพวกคุณทุกคนมาร่วมกันพัฒนาค่ะ หนูจึงขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะ และอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนด้วยนะคะ และอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ